ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับแม่ผมอชัยพงศ์โอทูครับในรายการนะครับนะโอทูสัญจรครับนะแล้วก็รายการนะทั้งสองคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็รายการรวยทั่วไทยครับแล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ครับแม่วันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสัญจรมาในอำเภอเมืองเลยครับเป็นใครนั้นก็คือแม่พันธุ์แท้ของโอทูนั่นเองครับนะเป็นใครไม่ได้นอกจากที่เราเคยได้ดูกระลำมาแล้วหอมปีที่แล้วผ่านมาแล้วครับแม่วันนี้ต้องตามหาคุณป้าซึ่งเป็นพันธุ์แท้ของโอทูครับนะชื่อว่าป้าซิมนะครับนะนามสกุลอะไรนะคุณป้า
หลงใจคอย
หลงใจคอยไม่รู้คอยใครครับอยู่ที่ต้นหอมป่าหอมนั่นเองครับโอ้คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาแต่เช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่เนาะป้าเนาะ
จ้า
แม่ได้ยินข่าวสายด่วนออกมาว่าป้าใช้โอทูมากี่ปีแล้วคุณป้า
สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีแล้วนะโอ้โหนี่คือเรียกว่าพันธุ์แท้โอทูเลย
จ้า
เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่แซ่แซ่หัว
แช่หัวเนาะแม่จริงๆแล้วใช้กับอะไรป้าหอม
หอมพริก
พริก
ข้าวโพด
ข้าวโพด
จ้ะ
กระเทียม
จ้ะ
โดยเฉพาะกระหล่ำปีที่แล้วนี่แม่เห็นหัวแล้วมันปึ๊กเนาะ
จ้า
แม่มาปีนี้ป้านี่ไม่ใช่ธรรมดานะหอมกี่ไร่ครับตรงนี้เอา
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่กระเทียมอะครับ
กระเทียมไร่นึง
กระเทียมหนึ่งไร่อะไรอีกนะพริกอีก
จ้า
กี่ไร่ครับพริกนี่
พริกเนี้ยไปนี่ประมาณสองไร่เนาะ
สองไร่โอ้โหแล้วอะไรอีกครับข้าวโพด
จ้า
กี่ไร่ป้าข้าวโพดเนี่ย
ข้าวโพดสิบกว่าไร่นะ
โอ้โหไม่รู้จะรวยยังไงแล้วทีนี้แม่ทีแรกเป็นไงทีแรกเขามาแนะนำยังไงเรื่องโอทูคุณป้า
เขาว่าดีเด้ก็เลยลองใส่ดู
ลองเลยขนาดลองแล้วนะลองไปลองมาเลยปีที่สามเลย
นี่ปีที่สามแล้ว
แม่คุณป้าผมถามนิดนึงว่าทำไมป้าถึงมาใช้โอทู
มันหัวดีเด้แล้วก็ใบก็ดีบ่เป็นโรค
แล้วก็ที่จริงคือเป็นอินทรีย์
จ้า
สารสกัดอินทรีย์คุณภาพสูงปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
จ้า
แม่ป้าอยู่ที่อำเภอเมืองตำบล
ตำบลบ้านโตก
ตำบลบ้านโตกห่างจากเมืองประมาณแปดโลประมาณ
แปดโลแปดโล
โอ้จังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ใช่มีมะขามหวานแม่ดูตรงมือป้าไม่ได้เดี๋ยวผมขอสักต้นจะได้คุยกันนิดนึงเนาะแม่ต้นไหนก็ได้ป้าไม่ว่ากันนะ
จ้า
เดี๋ยวให้เราดูตรงนี้ครับเดี๋ยวถอนไม่ใช่ถอนที่แปลงอื่นครับเอาตรงนี้เลยละครับติดท่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะโอ้โหเนี่ยมันไม่หอมธรรมดาเนี่ยมาเป็นต้นเป็นเง่าเลยครับแม่
รากยาวดิ
เดี๋ยวต้องคุยก่อนที่จะปลูกหอมนะขอเอาดินออกสักหน่อยเนาะสลัดออกสักนิดนึงครับแม่จะได้เห็นรากสวยๆของหอมแม่นี่ของแท้เลยอย่างเงี้ยป้าเนาะ
จ้า
แม่ผมเกิดมาครั้งแรกป้ายังไม่เคยปลูกหอมแต่ชอบหอมเพราะดมแล้วมันหอมเนาะ
จ้ะ
แม่ป้ามีวิธีการยังไงนะการปลูกหอมนะครับตั้งแต่เราเริ่มอันนี้หอมในนาค่ะในเขาเรียกหอมหน้าแล้งเนาะ
หน้าแล้ง
ปลูกในนาข้าว
จ้ะ
เราเริ่มไถใช่ไหมป้า
ไถพรวนดิน
ไถพรวนดิน
แล้วก็เอาปุ๋ย
อินทรีย์
เออปุ๋ยอินทรีย์หว่าน
หวาน โอ้
แล้วก็ปลูก
แล้วก็ปลูกโดยเฉพาะอินทรีย์นี่เข้มข้นดีไหมป้า
เข้มข้นดี
โดยเฉพาะเหม็นนี่ขี้ค้างคาวอึ๊บเลยเนาะ
ดินดินมันซุยดีกว่า
แม่ ดินล้วนสุยดีโอ้โห
เออ แต่ก่อนดินเสียเนี่ย
ดินเสีย
จ้าแล้วก็เอาอูทูมาหว่านก็เลยเออเหยียบไปกับมุมมับมุมมับดี้จัง
ดินเป็นกรดเนาะ โอ เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วก็ฉีดด้วยโอทูมาเลย ดินมันโอ้โหหอมเลยหัวใหญ่อย่างนี้ครับ
อืม จ้า
โอ้โหป้านี่เขาเรียกพันธุ์อะไร
หอมอ่ะ
ครับผม
บ่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นพันธุ์ไอ้เข้มเนาะ
เขา เออเขาเอามาให้เด็กก็เลยบ่ได้ถามเขา
เออน่าจะเป็นพันธุ์ไอ้เข้มครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรพันธุ์อะไรขอให้มันหัวใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมป้า
จ้า จ้า
โอ้ป้าเริ่มยังไงเอาหอมมาแช่ใช่ไหม
ตัดตัดแล้วก็แช่แช่ประมาณจักห้านาทีก็ได้
ตัด โอ้แช่ประมาณห้านาที
อืมน้ำน้ำสามนึงแล้วก็ใส่
น้ำประมาณนึง
ยาฝานึงอ่ะ
ประมาณนึงประมาณสักกี่ลิตรป้ายี่สิบลิตรได้ไหม
อืมประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณยี่สิบลิตรเอาโอทูใส่สัก ตั้งแต่หนึ่งซีซีถึงห้าซีซีเนาะ
เออ
แช่ประมาณห้านาที
จ้ะ
แล้วก็เตรียมแปลงแล้วก็ให้คนงานเอามา
เอามาปลูกเลย
เลยปลูกเลยโอ้โห
บ่ต้องไปอะไรแล้วปลูกไปอย่างนั้นนะ
ไม่ต้องวิถีวิถานแล้วมันเป็นไงมัน
บะ
แตกราก
อืมแหลกลากอย่างเงี้ยเนี่ยขาวดีโตดี
ออกดีไหม โตเร็วไหม โอ้โห
โรคก็บ่มี
โรคก็ไม่มีเลย
ฮะ
อือ
ทุกปีนี่จะโรคเยอะใบสั่นใบเปื่อยไปหมดเลย
โอ้โหอันนี้พันธุ์แท้ของโอทูเลยครับ
จ้ะ
ป้าหลังจากนั้นที่ปลูกแล้วเอาหอมนี่การเก็บเกี่ยวกี่วัน
เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันโอ้โห
อืม เจ็ดสิบวันนี่มันเจ็ดสิบกว่าเพราะว่ามันบ่เป็นอะไรเด็ก
บอกเป็นโรคเป็นอะไรเลยงามเลย
เออ เออ
เห็นว่าป้าฉีดโอทูไปกี่ครั้งแปลงเนี้ย
มันสิบวันสีทีนึงอ่ะ
โอ้นี่ขยันเลยสิบวันสิบวันฉีด
อืม อืมอืมสิบวัน
ได้ประมาณกี่ครั้งถ้าเราเห็นอยู่นะครับบริเวณกว้างๆเนี่ย
มันก็ได้หลายครั้งอยู่เหมือนกันเนี้ย
ถึงห้าครั้งไหมป้า
ถึง
ถึงนะใส่เยอะไหม
อืม บ่เยอะ
น้ำกี่ซีซีนะครับ
ยี่ ใส่น้ำสองลิตรร้อยลิตรเนี่ยห้าซีซี
โอ้โห ผมบอกแล้วเมื่อไรจะหมดสักที โอ้โหถังสองร้อยลิตรใส่ห้าซีซี
ห้าซีซี จ้ะ
ฉีดทุก สิบวันยิ่งดีเนาะ
อืม จ้ะ
ฉีดตอนไหนตอนเช้า
ตอนเช้าก็ตอนเย็น
กับตอนเย็นกลางวันไม่ฉีดเลยเนาะ
อืม อืมกลางวันบ่ทำกลางวันน้อน
โอ มันฉีดแล้วป้ามันเห็นผลเร็วไหมอย่างโดยเฉพาะกล่องท้องอะไรเห็นผลเร็วไหม
เห็น เห็นเร็ว
กี่วันครับเห็นผลอะ
โอ้ยสองสามวันนี่มันก็ถอดยอดออกขึ้นอ่อนโอโซ่เลยอ่ะ
โอ้โหเห็นว่าหอมของป้าไม่มีโรคเลยใช่ไหมครับ
บ่มีบ่มี
โอ้โห
แต่ถ้าเห็นว่ามันผิดปกติก็เอายาฆ่าแมลงผสมนิดหน่อย
โอ้ยาฆ่าพะลงนิดหน่อยแม
อืม่
สุดยอดเลยโอ้โหแล้วดินมันดีมากรากมันยาวมากใช่ไหมป้า
อืม จ้ะ
โอ้โห
เชื้อราก็ของอูทูเด้
แล้วรากของทูฟ้าวันนี้เราเลยโอ้โห
จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่รวมกันนี่ใส่แยก
โอ้ใส่แยกแม่
อูทูสีดอูทูแล้วก็งวดนี้จะสีดเชื้อราแบบนั้นอ่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย
อืม
มีหอมยังไม่พออีกป้า
จ้ะ
นะ มีกระเทียมเนาะ
จ้ะ
แม่กระเทียมไม่พอมีพริกโอ้เดี๋ยวประทับใจคุยเรื่องหอมก่อนแม่ขออีกสักต้นนึง
อืม จ้ะ
เด็ดๆเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวผมขอถืออันนี้ให้ป้าเอามาสักกอนึงเนี่ยเนี่ยแถวแถวนี้ครับเนี่ยนี่นี่นี่นะสักขอสักกอนี่นี่หน้าหน้าเนี่ยคุณป้า
อืม
นี่คุณป้านี่นี่นี่ตรงหน้านี่เลย
อื ม
นี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่คุณป้าถอนให้ดูนะครับนี่นี่นี่ของแท้เลยฮะนี่นี่ครับเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาป่าหอมวันนี้ต้องได้หอมแน่นอนนะไม่ใช่หอมป้านะนะหอม หัวแดงครับแม่นี่แหละหอมพันธุ์แท้ของโอทูครับโอ้โหป้าฉีดไปถึงห้าครั้งไหม
ประมาณนั้นนะ
ประมาณห้าครั้งเนาะแม่ผมเห็นแล้ว
บ่ได้
ภูมิใจ
บ่ได้จำอีก ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอ้โหหัวมันใหญ่
งามกว่าปีกาย
งามกว่าปีกายไหม
เออ
แม่ฤทธิ์ของโอทูแสดงว่ามันดีกว่าปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ
เพราะความเข้มข้นความเข้มข้นขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม แล้วปุ๋ยอินทรีย์หมดไปเยอะไหมป้า
หมดไปประมาณสิบลูกอ่ะ
โอ้โห ถึงว่าดินมาทำไมเหยียบนิ่มจังมากับปีที่แล้วกับปีนี้ดินผิดกันเยอะเลย
ผิด
โอ้โห
ดูพริกก็ยังงามอ่ะเนี่ย
โอ้โหแล้วเห็นว่า
ธรรมดาพริกนี่จะเล็ก
เห็นว่าต้นมันสูงจังเนาะ
อืม
ประมาณเกือบ นี่เลยครับนี่เกือบเข่าเลยเนาะเลยเข่าเกือบถึงเอวเลยโอ้โห แล้วคุณลุงไปไหนแล้วครับวันนี้
ไปรดน้ำข้าวโพดทั้งหมด
แม่ทำทั้งข้าวโพดทั้งน้ำรดน้ำแม่ครบวงจรเลย
หอมมันตั้งสปริงเกอร์ไว้เลยเนาะมันก็เลย
ป้าจับก่อนเดี๋ยวจะได้ภาพสวยๆเดี๋ยวให้ช่างภาพเราดูโอ้โหบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ไหมป้าตั้งแต่ป้าทำหอมมากี่ปีแล้วนะครับ
สามไอเป็นสิบสิบปีเลยเนี่ย
ปีนี้ดีกว่าทุกปี
สามปีนี่แน่ตั้งแต่ใส่อุทูไหมอ่ะ
ดีกว่าทุกปีเนาะ
จ้า
แม่ถ้าเราดูหัวตรงนี้แล้วมันโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับอือหืออันนี้ผมผมขอสักอันนึงนี่นี่มันมันเป็นกอเดียวนะครับถ้าแยกออกมานี่เห็นไหมท่านผู้ชมฮะโอ้โหเนี่ยดูหัวเดียวก็รู้ครับ เนี่ยเห็นชัดเลย
ต้นใหญ่
นะให้ป้านะให้ป้ายกขึ้นมาเดี๋ยวให้เขาดูเต็มๆหน่อยครับแม่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ของแท้เลยเนี่ยหอมโอทูครับ มีหอมแล้วมีกระเทียมใช่ไหมป้า
จ้า
แม่เดี๋ยวกระเทียมก็อยู่ข้างๆแปลงครับอยู่ไม่ไกล แม่น้องหอมแล้วยังมีน้องกระเทียมน้องกระเทียมต้องคู่กับน้องหอมเนาะเพราะถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ กินแล้วขาดไม่ได้ทุกบ้านใช่ไหมป้า
จ้ะ
หอมกับกระเทียมนะเดี๋ยวเรามาดูแม่เมื่อกี้นี่คือกระเทียมพันธุ์อะไรป้าก
ระเทียมไทย
กระเทียมไทยเนาะไทยนี่คือมันเป็นยังไงเขาเรียกกระเทียมไทยครับ
มัน มันกระเทียมเหนือมันจะใบใหญ่กว่านี้
โอ้โหเนี่ยครับนะหอนมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมนะผมไม่ใช่เอาไกลนะครับเอาใกล้ๆแปลงนี่แหละจะถอนขึ้นมาให้ท่านดูนี่ นะครับนี่นี่นี่ดูเลยนะฮะ นี่ของแท้เลยนะครับเห็นไหมครับอือหือสุดยอดแล้วของกระเทียมครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมนี่โอ้โหนี่นี่ครับป้าหัวใหญ่ไหมอย่างเงี้ย
ใหญ่
จริงๆอะป้าทุกปีมันหัวใหญ่อย่างนี้ไหมถามกันนิดน้องกระเทียมอะ
บ่เท่าไรหรอก
โอ้โห
เพิ่งสองปีปีกายก็ใหญ่
โอ้โหนี่นี่นี่หัวมันใหญ่จริงๆเนาะ
จ้ะ
นี่ป้าฉีดประมาณถึงห้าครั้งไหม
กระสีดพร้อมกันก็หอมอ่ะ
โอ้ฉีดไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยใช่ไหม
จ้ะ
นะครับเพราะว่าถือว่าตอนนี้มันเป็นไงมั่งฉีดกระเทียมเนี่ย รอบสิบปีไหมหัวใหญ่น่ะ ผมว่าหอมก็รอบสิบปีมั้งนะฮะ
จ้ะ
ที่ป้าปลูกมาเนาะ
จ้ะ
แม่ปีที่แล้วดูกระหล่ำก็โอ้หัวใหญ่เลยไม่พอหอมกระเทียมยังหัวใหญ่อีกโอ้โห
น้ำหนักก็ดีอ่ะ
น้ำหนักดีไหมป้า
ดี
น้ำหนักดีเห็นว่าวันนี้ข้าวแก่มาจองสองข้าวแก่เลยนะ
จ้ะ
วันนี้กะโลเท่าไหร่นะครับวันนี้
ก็แปดบาทกับสิบบาทนี่แหละคอยดูใคร
โอ้โหใครให้มากกว่าคนนั้นชนะเนาะ
จ้ะ
นี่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 เขาเรียกว่าพันธุ์แท้ของ โอ ทู เลย โอ้โหนะครับแม่ผมยังติดใจกระเทียมวันนี้ต้องซื้อกระเทียมคุณป้าด้วยแหละวันนี้นะครับไหนๆก็ไหนแล้วครับแม่ยังไงก็ต้องซื้อกระเทียมอยู่แล้วครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่หัว
อืม
นะครับท่านผู้ชมฮะนะไม่ใช่อื่นไกลนะถอนตรงนี้ครับนี่ฮะเนี่ยดูเลยครับกระเทียม ของแท้เลยนี่นะป้าเนาะ
อืม
โอ้โห เอามาแล้วคุณลุงเชิญครับแม่พระเอกมาครับตอนนี้พระเอกมาแล้วป้ายืนตรงนั้นก่อน
อ่ะ
นะโอ้โห สุดยอดเลยป้าถ้าพระเอกมาถ่ายปีนี้เราจะเสียใจมากๆเลยเนาะ
เท่าไข่เป็ดเลย อืมเท่าไข่เป็ดเลยอ่ะ
เอาไข่เป็ดไหม
อยากมีไข่เป็ดเนาะมาใส่ดู
เอ อป้าบอกเข้าไข่เป็ดอยากมีไข่เป็ดมาเปรียบเทียบ
อืม
โอ้โหถือว่าสุดยอดเลย แม่โอ้โหคุณลุงสวัสดีครับแม่มาแล้วพระเอกมามาข้างผมนิดนึงรอเลยวันนี้แม่ ขอออกรายการกล้องดูทั่วประเทศนิดนึงครับแม่คุณลุงอันนี้มันอะไรเนี่ยมันกระเทียมอะไรมันหัวใหญ่จังเนี่ยครับ
กระเทียมแช่โอทูครับ
โอ้โหของแท้เลยเยี่ยมเลยเห็นไหม
ก่อนจะก่อนจะปลูกนี่ต้องเอาเออกระเทียมนี้
แม่
แซ่
แช่น้ำสักห้านาทีครับ
โอ้ แล้ว
แล้วหัวจะใหญ่ครับ
หัวจะใหญ่แล้วมาปลูก
ครับ
ปลูกแล้วฉีดทุกกี่วันคุณลุง
ประมาณ ไม่ฉีดบ่อยครับ
ไม่ฉีดบ่อยเนาะประมาณสิบวันสิบห้าวันครั้งนึง
ครับ ครับ ครับ
ใส่เยอะไหมคุณลุง
ไม่เยอะครับ
ประมาณห้าหรือ
ห้าซีซี
โอ้โห คุณลุงนี่ไม่ใช่ใครนะครับคือว่าที่ คุณลุงป้าซิมเนาะแม่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ นายคังครับ
นายคังลุงคังแม่ลุงคังขอกระเทียมสักต้นนี้มาโชว์หน่อยเอาคุณลุงคังอะลองมาสิโอ้โห
นี่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวหาว่ามันโม้ไปเอามาแต่ทางไหนเอาขอข้างหลังนะครับสักต้นนี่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 ไหนไหนนะโอ้โหนี่ครับเห็นไหมนี่เขาเรียกของแท้เลยเนี่ยพันแท้เลยครับแม่เห็นเลยนะ
ขนาดนี้ยังไม่พอถอนดีนะครับเนี่ย
ยังไม่พอถอนใช่ไหมโอ้โห
ครับ อีกสักอาทิตย์นี้ใหญ่กว่านี้อีกครับ
นะ
รดน้ำอีกที่นี่นะ
ข้าวหอมนี่ประมาณไอ้กระเทียมนี่โลเท่าไหร่ครับนี่คร่าวๆเนี่ย
ตอนนี้ก็
รูลองยี่สิบอ่ะ
หลุดล่องเออถอนสดเลยนี่ยี่สิบบาทครับ
โอ้โห นูดูความสูงแล้วต้นมันแข็งเนาะ
ครับ
โรคไม่ค่อยเป็นเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
โอ้โหแล้วข้างล่างปุ๋ยอินทรีย์เป็นไงดีไหมคุณลุง
บ่เป็นโรค
ดีครับ
ใช้มาสองปีแล้ว
สองปีแล้วครับ
สามปีแม่
ปีแรกใช้แค่ห้าลูกนะป้าเนาะ
ครับ
ปีนี้หมดไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
สิบลูกแล้ว
นี่แสดงมันดีเนาะ
ครับ
โอ้โห
ใช้เคมีหลายโรคหลาย
ใช้เคมีมากโรคมาก
อืม
เลยเปลี่ยนแปลงจากเคมีมาใช้อินทรีย์
อืมอืม
เอฟ ทู ก็ทานหน้าก็ใสคุณป้าเนี่ยดีจังเลยดี
แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เคยดูถูกเด้อะของอินซีย์เดี๋ยวนี้บ่ดูถูกอะเล่นไป
ครับ เอ อนี่เขาเรียกว่าของเรารองรับ
อินซีย์
เอ อี ซี ปีห้าแปดเศรษฐกิจอาเซียน
อืม อืม
ถ้าผักหอมมีสารพิษเขาจะไม่ซื้อป้า
อืม
ป้าต้องลดต้นทุนเพราะว่าของเราลูกนึงมันห้าร้อยกว่าบาทปุ๋ยเคมีมัน
โอ้เป็นพันอ่ะอืม
แปดเก้าร้อยเป็นพันเนาะ แล้วโอทูชุดนึงเนี่ยกว่าจะหมดได้โอ้โหลืมเลยเนาะ
สองปีแล้ว
โอ้โห
หมดเลย
ซื้อตั้งแต่ปีกายปีนี้ยังไม่หมดเลย
ปียังไม่หมดเลย นะครับแม่สิ่งที่ป้าได้
สีทุกอย่าง
ฉีดทุกอย่างเลยครบวงจรเลยทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้งข้าวโพดข้าวโพดก็ใช่ใช่ไหมเนี่ยคุณลุง
อ่าเขา
ครับ
แม
เอาไว้มีของตอนไหนของตอนไหนเขาก็สู้
่
ข้างล่าง
ทูเหมือนกัน
โอ้ของลุงนี่ปึ๊กเลยสูงลิบเลย
สูงลิบเลยครับ
อืม
นะครับนะ
เอาพริกมาเอาพริกมาทายเอาพริกมาทาย
โอ้ลืมพริกครับป้าบอกว่าแม่
<laughs> เดี๋ยวเขาจะ
ขาดอะไรไม่ได้คือขาดพริกโอ้โหนี่นี่นี่
เดี๋ยวเขาบ่ซื้อ
นี่มีต้นพริกต้องมีน้องพริกใช่ไหมมีน้องหอมน้องกระเทียมวันนี้ก็มาแปลกๆเอาคุณลุงถือให้ผมหน่อย
จ้ะ ก็โพดยังบ่พอฮักเลยเนาะ
เออนี่ครบสูตรอันนี้คือพริกของโอทูป้าเขาเรียกพริกอะไร
พริกยำ
พริกยำนะครับ
พริกยำพื้นบ้านครับ
จ้ะ
ยำพื้นบ้านเนาะ
จ้ะ
ครับ
โอ้ผิวมันสวยไหมคุณลุง
สวยครับ
แม่ฉีดโอทูเหมือนกัน
ครับ
ฉีดหอมไปก็ฉีด
เตลิดไปเลย
ใส่ตะเลิดเลยเขาเรียกยิงปืนนะเดียวในนกสองสามตัวนะ
ครับ
มีทั้งอะไรฮะข้าวโพดก็ได้หอมก็ได้กระเทียมก็ได้พริกก็ได้
อืม จ้ะ
แม่คุณป้าโลเท่าไหร่ตอนนี้พริก
พริกตอนนี้เขาซื้ออยู่สิบสองบาท
สิบสองบาทยังถือว่าโอเคอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ
โอ้โหคุณลุงประทับใจอะไรมั่งกับโอทูเนี่ยขวดเนี้ยครับประทับใจใช้แล้วมันเป็นไงคุณลุง
โอ้ดีมากเลยครับ
ดีมากเลย
ครับ
แม่แล้วปลอดสารพิษดีไหม
ดีครับ
ฉีดมันเป็นไงเหม็นไหม
ไม่เหม็นครับ
โอ้โหภูมิใจไหมครับ
เอา เอามือลงไปค้นได้เลยครับ
นี่ธรรมดาลุงไม่เคย
ไม่ครับต้องใส่ถุงมือครับ
มือโอ้โหแล้วลดปุ๋ยยาฆ่าแมลงได้เยอะไหม
เยอะครับ
เคมีลดลงได้กี่ประมาณกี่เท่าครับ
โอ้บ่ค่อยได้ใส่เลยเนี่ย
โอ้ประมาณสักสามเท่านะครับ
เคยใส่ประมาณหมดเคมีป้าป้าป้าภาษาซิมปูซื้อยาเคมีเมื่อก่อนประมาณกี่หมื่น
โอ้ยเป็นหมื่นๆแล้วเนาะ
แล้วเหลือตอนนี้เหลือ
บ่ถึงอ่ะ
ห้าพัน
อืมห้าพันก็บ่ถึงหรอกว่า
ลดลงครึ่งต่อครึ่ง สองสามพันใช้แต่อาบาแค่นั้นเอง
เออ เออ
โอ้ผมบอกแล้ว
ห้าบาทแม็ก
ทุกปีนี่ร้านสามแยกรวยย้อนผมนะ
นี่ร้านยา
แต่ปีนี้ผมต้องไปหาเลยไปถามได้เลยนะร้านสามแยก
แต่ถามร้านโกกีเดี๋ยวบ่รู้
ไป
นี่
ว่า
ข้างเดียวเอง
แล้วปลอดภัยเนาะคุณลุงโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย
ครับ
อ่า
อ่ะคุณป้าจะฝากอะไรกับพี่น้องที่กำลังชมรายการเราอยู่บ้างครับวะเนี่ยใช้โอทูแล้วมันดีเป็นยังไงบ้างป้า
อยากให้ใส่อุทูเนี่ย มันดี
ดีมากๆเลย
ดีต้นทุนก็ถูก
ต้นทุนก็
ถูก
ถูกเนาะ
แล้วก็อันตรายก็บ่ค่อยมี
อันตรายก็ไม่มี
ทั้งปุ๋ยทั้งยาดีหมด
โอ้ดีหมดเลยโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชม
จ้ะ อ่า ตั้งแต่ใส่อันนี้มาบ่ได้ใส่ตัวอื่นเลย
แม่กล่องทองไม่พออันนี้มันบังครับกล่องโอ้โหหักเลยครับขาดมันหัวใหญ่เกินครับนี่เห็นไหมโอ้โหนะครับ
ขาด หัวใหญ่ อืม
นะเสียดายมันขาดไม่เป็นไรนะครับอ๋อหัวนี่ก็แล้วกันครับแม่ เดี๋ยวไม่เป็นไรผมจะลุ้นตรงนี้ครับนะกล่องนี้ของ โอ ทู เราหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์เปิดฝากล่องครับ โอ ทู กล่องทองสารสกัดอินทรีย์คุณภาพสูงเปิดปุ๊บมีทุกกล่องมอเตอร์ไซค์จับรางวัลชิงโชคถ้าเป็นล่มเป็นนาฬิกาเป็นเสื้อ โอ ทู รับทันทีครับนะถ้าใครสนใจโทรเข้ามาคุณป้าอยากจะซื้อหอมราคาดีเนาะเออสายด่วน โอ ทู โทรเข้ามาเบอร์อะไรคุณป้า
จำบ่ได้
จำไม่ได้เอาคุณลุงครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ครับ
สี่สี่เอศูนย์แปดสาม
สี่
สี่แปดแปดศูนย์สี่สามเก้า
โอ้โห อยู่ที่บ้านโตก
อยู่บ้านโตกครับ
เพชรบูรณ์เลย
บ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
นี่นะครับแหม่พริกอย่างนี้ก็พริกโอทูครับไม่พลาดเลยนะนะคุณป้านะถือว่ามาวันนี้ถึงว่าสุดยอดแล้วเนาะ
จ้ะ
ของเกษตรอินทรีย์แท้จริง
จ้ะ
ครับ
ก็คือโอทู
จ้ะ
จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ไปเรื่อย
โอ้โหจนกว่าบริษัทไม่มีขายให้เนาะ
ๆจ้ะ
ครับ
เออวันนี้รายการดีๆรวยทั่วไทยนะครับนะในรายการแห่งนี้แม่ถือว่าสุดยอดเรื่องหอมเรื่องกระเทียมครับนะสนจะสนใจนะครับติดต่อป้าซิมได้เลยครับนะเบอร์โทรผมอชัยพงศ์โอทูครับศูนย์
จ้ะ
แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง แปด ห้าแม่วันหน้าเดี๋ยวจะมานั่งคุยกับป้าอีกเจ็ดไร่มันได้กี่ตันเนาะ
จ้ะ
ได้เป็นเงินเท่าไหร่
อืม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณลุงและคุณป้าทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับ